สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้สิพามาชม ต้น Hosta พันธุ์ใบด่างพี่น้องจ๋า สวยบ่ ต้น Hosta หนาวบ่ตาย เป็นต้นไม้ vivace ภาษาฝรั่งเศสคือว่าหนาวบ่ตายเนาะพี่น้อง พันธุ์ใบด่างต้นนี้ใบด่างมาแรงนะคะ หน้าด่างก็มาแรงเด้อพี่น้อง ต้องการเบิ่งหน้าด่างหรือแนวด่าง <laughs> บอกมา <laughs> มันคล้ายๆว่านนางคุ้ม ใบกินได้ดอกกินได้ เดือนหน้าก็สิเป็นดอกแล้วพี่น้อง ดอกย่างหอมเลยเด้ คล้ายกันเลยกับว่านนางคุ้ม พวกเจ้าว่าว่านนางคุ้มบ่ คอยว่าคล้ายๆกันน่ะ แต่ชื่อภาษาฝรั่งเศสชื่อ Hosta ลีมาสิมากินลีมาก็แมงลินหมามักหลายหอยทากมักหลายพี่น้อง รีวิวพันธุ์ใบด่างเด้อพี่น้องเด้อ กินได้นอกก็กินได้กินได้เมิดใบกินได้ดอกกินได้ เอามาเฮ็ดสลัดก็ได้ แต่ข่อยบ่เคยบ่ซิมเพราะมันงามบ่กินมันดอก แต่หอยทากกินก็พอแห้งแล้ว สวยบ่พี่น้อง แยกหนอ ด่างดีอีหลี เดี๋ยวสิรีวิวพันธุ์ใบด่างให้เบิงมีหลายด่างอยู่เฮียน แต่มื้อนี้ด่างเบิ่งด่าง Hosta ก่อน ปลูกง่ายด้วยการแยกหน่อ แล้วก็ใบสวยด้วยดอกก็หอม โอเคเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิง Hosta พันธุ์ใบด่าง เคยเอาลงแล้วล่ะเทียนึงยับเป็นดอกสวยงามมากมายก่ายกอง รีวิวรีวิว ใบด่างมาแรง โอเคค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ